สวัสดีจ้าวันนี้ปางก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะ ห้องน้ำนะคะ โรงแรมที่อยู่ณจุดจุดนี้ตอนนี้นะคะ ชื่อโรงแรมว่าเวียงจันทร์การ์เด้นวิลล่าโฮสเทลนะคะ ดูบรรยากาศภายในห้องน้ำเขาสิคะ สวยนะคะ เลิศมากก็เหมือนประเทศไทยเลยค่ะ แต่มีสิ่งที่น่าแปลกใจและว้าวมากเมื่อเห็นนะคะ รอชมว่ามันคืออะไร ซึ่งที่ประเทศไทยนะคะ ปางก็ไปพักหลายที่เนาะแต่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็มีโซนเปียกโซนแห้งนะคะ นี่เลยนะคะ จุดนี้นี่นะคะที่ว้าวมากนะคะ <laughs> ที่ประเทศไทยไม่เคยเห็นนะคะ ที่จะมีที่แบบโกนหนวดหรือโกนอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ที่ประเทศลาวเขามีนะคะเขาถึงมากนะคะ นี่นะคะสำหรับคุณผู้ชายหรือเปล่า ฟางก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เขามีครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อนี่ค่ะ cotton bud แปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ แล้วก็มีที่เก็บผมเวลาอาบน้ำเนาะถือว่าเลิศนะคะ แต่ที่ว้าวก็อย่างที่บอกนะคะ ที่โกนหนวด <laughs> นี่เลยนะคะ ที่ประเทศไทยฟ้าไม่เคยเห็นว่าจะมีนะคะ เพราะว่าเช่ามาหลายที่เหมือนกันนะคะ นี่เลิศไหมล่ะเลิศไหมคะน้ำบ้านเขาแรงนะคะ เช็คดูได้นี่เลย เช็คแล้วแรงเวอร์เวอร์วังอลังการนะคะโซนเปียกก็กว้างนะคะโซนแห้งก็กว้างค่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ อาจจะรกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเข้ามาก็วางเลยนะคะ หลังจากที่เดินมาเหนื่อยมากนะคะ เดินหาโรงแรมกันนะคะ สงุสงะเนาะเปะสเปะสปะนะคะ แต่ที่ห้องเขานะคะ กว้างมากมีสองเตียงเตียงเล็กแล้วก็เตียงใหญ่นะคะ นี่นะ วางสเปะสปะนะคะ <laughs> อย่าว่าอย่าว่าแบบเอ่ออะไรอย่างก็เขาเอิ้นอย่างก็มลุกกุกคุณ <laughs> อสูอสะตะสุตะสะบ้านเฮาบ้านสันนะคะ บ้านสันลาวลมบ้านสันตะสุตะสะนี่นะคะบรรยากาศภายในห้องสวยมากนะคะ ที่นี่ค่ะมีเอ่อรู้สึกว่าจะมีสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำกลางแจ้งด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะเป็นโรงแรมนะคะที่ถือว่าราคาโอเค แล้วก็ห้องสวยใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆนะคะเหมาะสำหรับนอนได้หลายคนด้วยย้ำอีกทีนะคะ โรงแรมนะคะ เวียงจันทร์การ์เด้นนะคะวิลล่าโฮมสเตย์ค่ะ หรือว่าโฮสเทลนะคะ และหลังจากนั้นค่ะเราก็มาทานอาหารที่นี่กันนะคะ ร้านบัคเคนเป็นอาหารนะคะประเทศชิลีหรือเปล่าแฟนบอกแบบนั้นเนาะนี่นะคะเป็นเมนูอะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าอร่อยมากๆนะคะ มีเครื่องเคียงมีอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นแบบแผ่นแพนเค้กชีสนะคะ ข้างในอร่อยมาก อยากบอกว่าอร่อยมากนะคะ ราคาก็ไม่แรง แล้วเราก็มาเดินตลาดกลางคืนกันนะคะ เป็นตลาดกลางคืนที่รู้สึกว่าได้บรรยากาศคล้ายๆ กับอะไรนะสุขุมวิทบ้านเรานะคะ แต่ที่นี่เขาจะแบบคนน้อยกว่า ชาวจีนเยอะมากนะคะที่นี่รู้สึกว่าชาวจีนนะคะจะมาอ่าเป็นบอส big boss ที่นี่นะคะ เจริญแล้วนะคะที่ประเทศลาวนะคะ ผู้คนน่ารักนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมากนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในตลาดกลางคืนนะคะ มีของกินคล้ายของประเทศไทยไม่คล้ายละเหมือนเลยแหละ แต่ของกินบ้านเขานะคะ จะน่ากินกว่าเนาะ นู่นดูสิ มีพวกครัวซุงครัวซองนะคะ มีพวกปิ้งย่างที่น่ากินมากๆ แล้วก็ดูดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะ รู้สึกว่าจะมีกุ้งเต้นลอยน้ำที่ผ่านมาตะกี้นี้นะ กุ้งเต้นลอยน้ำนะคะ กระโดดได้กระโดดดงดงนี่จะเป็นหมาล่าบ้านเขานะคะ ปิ้งเสียบราดน้ำพร้อมขาย แล้วเราก็จะแวะร้านนี้กันนะคะ กินสมูทตี้อะโวคาโดนะคะ สมูทตี้อะโวคาโดรู้สึกว่าอร่อยมากๆเหมือนกัน ถึงเนื้อเนื้อถึงมากนะคะ แล้วก็ได้ชิมนะคะกับที่นี่นะคะ ข้าวซอยหลวงพระบางอร่อยมาก หอมอร่อยกลมกล่อมนะคะ แบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ นี่คุณอลิกินไปสองชามอิ่มแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ว่างั้น หลังจากที่เรากินนะคะ เราก็เดินเล่นต่อนิดนึง แล้วเราก็กลับห้องมานอนกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ค่ะ ขอเสนอแค่นี้ก่อน ราตรีสวัสดิ์ good night บ๊ายบาย สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ รอชมและติดตามกด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย